สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลดี้กาก้า เวลตี้ ยาคลายเครียดนะคะ ตื่นได้หรือยัง ตื่นได้หรือยังลูก ยังแม่ นางอยากนอนอยู่เด้แม่ เวลตี้จ๋า เวลตี้ อยากนอนแม่ มันนอนดีแท้ลูก คือนอนตื่นแท้ หึ ยังมาอ่อนอ่อนแท้ โอ้ย อ่อนฮ้าย อ่อนหลับเสย แม่ แม่เฮ็ดหยังนาง นางเลยนอนบ่ได้ อยากนอนอีกติลูก หึ เวลตี้ เวลตี้ เวลตี้จ๋า เพิ่นน่ะนอน นอนดีๆ ละ เอ้ย โอ้ย หิวอยู่เด้แม่ หิวนอนอยู่ โอ้ย แม่เอ้ย หิวนอน บายบายแม่ก่อนเด้อ บายบายแม่ก่อนเด้อ สินอนแล้ว แม่ตั๋วจับอีหล่าบายบาย บ่แม่นอีหล่าตั้งบายบาย <laughs> แม่เฮ็ดอีหล่าตอนนี้ เฮ้ย เวลตี้ เอ้า โอ้ย มันหลับดีแท้เนาะลูกสาวหล่า นอนหลับเสย มีความสุขแท้ๆ เนาะ ลูกหล่า สิบ่ลุกย่างไปทางใดติมื้อนี้ บ่ปวดท้องปวดถ่ายติ ฮะ ฮะลูก เวลตี้ บ่ปวดถ่ายติ อีหล่าบ่ปวดถ่ายติลูก คือบ่ไปถ่าย มานอนอยู่นี่จั่งใดกะดอกกะเดี้ย ไปแม่ ลุกเถอะแม่ ลุกไปหาเยี่ยวหาถ่ายแม่ นอนจั่งใดกะดอ บ่ปวดท้องปวดถ่ายติ เอ้า เสียงหยังแม่ ฮะ เสียงหยังแม่ นั่นแหล้ว นานลุกหลายเห็นบ่ นานลุกแล้วจั่งซั้นแหล้ว นั่งฟังกันเด้อแม่เด้อ นั่งฟังคักๆ กันเด้อ นั่งฟังกันพุ้น เตรียมท่า ติ่งยุ่นยิน